Danke für deine Hilfe. ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของคุณ Danke für die Einladung. ขอบคุณสำหรับการเชิญ Danke für die Beratung. ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ Danke für die Antwort. ขอบคุณสำหรับคำตอบ Danke für die Auskunft. ขอบคุณสำหรับข้อมูล Danke für die tolle Zeit. ขอบคุณสำหรับช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม Danke fürs Teilen. ขอบคุณสำหรับการแบ่งปัน Danke fürs Fragen. ขอบคุณที่ถาม Danke fürs Besorgen. ขอบคุณที่รับมัน Danke fürs Bescheid sagen. ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบ Danke fürs Kompliment. ขอบคุณสำหรับคำชม Danke fürs Kochen. ขอบคุณสำหรับการทำอาหาร Danke fürs Kommen. ขอบคุณที่มา Danke fürs Klären. ขอบคุณสำหรับการชี้แจง Danke fürs Buchen. ขอบคุณสำหรับการจอง Danke fürs Praktikum. ขอบคุณสำหรับการฝึกงาน Danke fürs Planen. ขอบคุณสำหรับการวางแผน Danke fürs Putzen. ขอบคุณสำหรับการทำความสะอาด Danke fürs Mitbringen. ขอบคุณที่เอามาให้ Danke fürs Mitnehmen. ขอบคุณที่นำมาด้วย Danke fürs Zuschauen. ขอบคุณสำหรับการติดตามชม Danke fürs Organisieren. ขอบคุณสำหรับการจัดการ Danke fürs Zuhören. ขอบคุณสำหรับการตั้งใจฟัง Danke fürs Kümmern. ขอบคุณที่ห่วงใย Danke für den schönen Tag. ขอบคุณสำหรับวันที่แสนสวยงาม Danke für den schönen Abend. ขอบคุณสำหรับค่ำคืนที่แสนสวยงาม Danke für den guten Rat. ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆ Danke für deinen Besuch. ขอบคุณสำหรับที่แวะมาเยี่ยม Danke für den Rückruf. ขอบคุณสำหรับการโทรกลับ Danke für den Tipp. ขอบคุณสำหรับเคล็ดลับ Danke für Ihr Verständnis. ขอบคุณที่คุณเข้าใจ Danke für die Rückmeldung. ขอบคุณสำหรับการติดต่อ Danke für die Unterstützung. ขอบคุณสำหรับการสนับสนุน Danke für alles, was du für mich getan hast. ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่คุณทำเพื่อฉัน Danke ขอบคุณ Danke sehr. ขอบคุณมาก Danke schön. ขอบคุณมาก Danke vielmals. ขอบคุณมาก Vielen Dank. ขอบคุณ Tausend Dank. ขอบคุณมาก Ich danke meinem Bruder. ฉันขอบคุณน้องชายของฉัน Sie dankt ihrer Familie. เธอขอบคุณครอบครัวของเธอ Ihr dankt eurer Nachbarin. พวกเธอขอบคุณเพื่อนบ้านของพวกเธอ Du dankst einem Mädchen. คุณขอบคุณเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง Sie danken ihren Freunden. คุณขอบคุณเพื่อนๆของคุณ Wir danken unseren Großeltern. เราขอบคุณคุณปู่คุณย่าของเรา Ich danke dir sehr. ฉันขอบคุณมาก Ich danke dir für alles. ฉันขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง Ich danke dir von ganzem Herzen. ฉันขอขอบพระคุณคุณจากใจจริง Ich danke dir für das schöne Geschenk. ฉันขอบคุณสำหรับของขวัญอันงดงาม Ich danke dir für die schöne Zeit. ฉันขอบคุณสำหรับช่วงเวลาดีๆ Ich danke dir für den schönen Abend. ฉันขอบคุณสำหรับตอนเย็นที่สวยงาม Danke für deine Hilfe. ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของคุณ Danke für die Einladung. ขอบคุณสำหรับการเชิญ Danke für die Beratung. ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ Danke für die Antwort. ขอบคุณสำหรับคำตอบ Danke für die Auskunft. ขอบคุณสำหรับข้อมูล Danke für die tolle Zeit. ขอบคุณสำหรับช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม Danke fürs Teilen. ขอบคุณสำหรับการแบ่งปัน Danke fürs Fragen. ขอบคุณที่ถาม Danke fürs Besorgen. ขอบคุณที่รับมัน Danke fürs Bescheid sagen. ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบ Danke fürs Kompliment. ขอบคุณสำหรับคำชม Danke fürs Kochen. ขอบคุณสำหรับการทำอาหาร Danke fürs Kommen. ขอบคุณที่มา Danke fürs Klären. ขอบคุณสำหรับการชี้แจง Danke fürs Buchen. ขอบคุณสำหรับการจอง Danke fürs Praktikum. ขอบคุณสำหรับการฝึกงาน Danke fürs Planen. ขอบคุณสำหรับการวางแผน Danke fürs Putzen. ขอบคุณสำหรับการทำความสะอาด Danke fürs Mitbringen. ขอบคุณที่เอามาให้ Danke fürs Mitnehmen. ขอบคุณที่นำมาด้วย Danke fürs Zuschauen. ขอบคุณสำหรับการติดตามชม Danke fürs Organisieren. ขอบคุณสำหรับการจัดการ Danke fürs Zuhören. ขอบคุณสำหรับการตั้งใจฟัง Danke fürs Kümmern. ขอบคุณที่ห่วงใย Danke für den schönen Tag. ขอบคุณสำหรับวันที่แสนสวยงาม Danke für den schönen Abend. ขอบคุณสำหรับค่ำคืนที่แสนสวยงาม Danke für den guten Rat. ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆ Danke für deinen Besuch. ขอบคุณสำหรับที่แวะมาเยี่ยม Danke für den Rückruf. ขอบคุณสำหรับการโทรกลับ Danke für den Tipp. ขอบคุณสำหรับเคล็ดลับ Danke für Ihr Verständnis. ขอบคุณที่คุณเข้าใจ Danke für die Rückmeldung. ขอบคุณสำหรับการติดต่อ Danke für die Unterstützung. ขอบคุณสำหรับการสนับสนุน Danke für alles, was du für mich getan hast. ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่คุณทำเพื่อฉัน Danke ขอบคุณ Danke sehr. ขอบคุณมาก Danke schön ขอบคุณมาก Danke vielmals ขอบคุณมาก Vielen Dank ขอบคุณ Tausend Dank ขอบคุณมาก Ich danke meinem Bruder. ฉันขอบคุณน้องชายของฉัน Sie dankt ihrer Familie. เธอขอบคุณครอบครัวของเธอ Ihr dankt eurer Nachbarin. พวกเธอขอบคุณเพื่อนบ้านของพวกเธอ Du dankst einem Mädchen. คุณขอบคุณเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง Sie danken ihren Freunden. คุณขอบคุณเพื่อนๆของคุณ Wir danken unseren Großeltern. เราขอบคุณคุณปู่คุณย่าของเรา Ich danke dir sehr. ฉันขอบคุณมาก Ich danke dir für alles. ฉันขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง Ich danke dir von ganzem Herzen. ฉันขอขอบพระคุณคุณจากใจจริง Ich danke dir für das schöne Geschenk. ฉันขอบคุณสำหรับของขวัญอันงดงาม Ich danke dir für die schöne Zeit. ฉันขอบคุณสำหรับช่วงเวลาดีๆ Ich danke dir für den schönen Abend. ฉันขอบคุณสำหรับตอนเย็นที่สวยงาม Danke für deine Hilfe. ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของคุณ Danke für die Einladung. ขอบคุณสำหรับการเชิญ Danke für die Beratung. ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ Danke für die Antwort. ขอบคุณสำหรับคำตอบ Danke für die Auskunft. ขอบคุณสำหรับข้อมูล Danke für die tolle Zeit. ขอบคุณสำหรับช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม Danke fürs Teilen. ขอบคุณสำหรับการแบ่งปัน Danke fürs Fragen. ขอบคุณที่ถาม Danke fürs Besorgen. ขอบคุณที่รับมัน Danke fürs Bescheid sagen. ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบ Danke fürs Kompliment. ขอบคุณสำหรับคำชม Danke fürs Kochen. ขอบคุณสำหรับการทำอาหาร Danke fürs Kommen. ขอบคุณที่มา Danke fürs Klären. ขอบคุณสำหรับการชี้แจง Danke fürs Buchen. ขอบคุณสำหรับการจอง Danke fürs Praktikum. ขอบคุณสำหรับการฝึกงาน Danke fürs Planen. ขอบคุณสำหรับการวางแผน Danke fürs Putzen. ขอบคุณสำหรับการทำความสะอาด Danke fürs Mitbringen. ขอบคุณที่เอามาให้ Danke fürs Mitnehmen. ขอบคุณที่นำมาด้วย Danke fürs Zuschauen. ขอบคุณสำหรับการติดตามชม Danke fürs Organisieren. ขอบคุณสำหรับการจัดการ Danke fürs Zuhören. ขอบคุณสำหรับการตั้งใจฟัง Danke fürs Kümmern. ขอบคุณที่ห่วงใย Danke für den schönen Tag. ขอบคุณสำหรับวันที่แสนสวยงาม Danke für den schönen Abend. ขอบคุณสำหรับค่ำคืนที่แสนสวยงาม Danke für den guten Rat. ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆ Danke für deinen Besuch. ขอบคุณสำหรับที่แวะมาเยี่ยม Danke für den Rückruf. ขอบคุณสำหรับการโทรกลับ Danke für den Tipp. ขอบคุณสำหรับเคล็ดลับ Danke für Ihr Verständnis. ขอบคุณที่คุณเข้าใจ Danke für die Rückmeldung. ขอบคุณสำหรับการติดต่อ Danke für die Unterstützung. ขอบคุณสำหรับการสนับสนุน Danke für alles, was du für mich getan hast. ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่คุณทำเพื่อฉัน Danke ขอบคุณ Danke sehr. ขอบคุณมาก Danke schön. ขอบคุณมาก Danke vielmals. ขอบคุณมาก Vielen Dank. ขอบคุณ Tausend Dank. ขอบคุณมาก Ich danke meinem Bruder. ฉันขอบคุณน้องชายของฉัน Sie dankt ihrer Familie. เธอขอบคุณครอบครัวของเธอ Ihr dankt eurer Nachbarin.
พวกเธอขอบคุณเพื่อนบ้านของพวกเธอ Du dankst einem Mädchen. คุณขอบคุณเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง Sie danken ihren Freunden. คุณขอบคุณเพื่อนๆของคุณ Wir danken unseren Großeltern. เราขอบคุณคุณปู่คุณย่าของเรา Ich danke dir sehr. ฉันขอบคุณมาก Ich danke dir für alles. ฉันขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง Ich danke dir von ganzem Herzen. ฉันขอขอบพระคุณคุณจากใจจริง Ich danke dir für das schöne Geschenk. ฉันขอบคุณสำหรับของขวัญอันงดงาม Ich danke dir für die schöne Zeit. ฉันขอบคุณสำหรับช่วงเวลาดีๆ Ich danke dir für den schönen Abend. ฉันขอบคุณสำหรับตอนเย็นที่สวยงาม Danke für deine Hilfe. ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของคุณ Danke für die Einladung. ขอบคุณสำหรับการเชิญ Danke für die Beratung. ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ Danke für die Antwort. ขอบคุณสำหรับคำตอบ Danke für die Auskunft. ขอบคุณสำหรับข้อมูล Danke für die tolle Zeit. ขอบคุณสำหรับช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม Danke fürs Teilen. ขอบคุณสำหรับการแบ่งปัน Danke fürs Fragen. ขอบคุณที่ถาม Danke fürs Besorgen. ขอบคุณที่รับมัน Danke fürs Bescheid sagen. ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบ Danke fürs Kompliment. ขอบคุณสำหรับคำชม Danke fürs Kochen. ขอบคุณสำหรับการทำอาหาร Danke fürs Kommen. ขอบคุณที่มา Danke fürs Klären. ขอบคุณสำหรับการชี้แจง Danke fürs Buchen. ขอบคุณสำหรับการจอง Danke fürs Praktikum. ขอบคุณสำหรับการฝึกงาน Danke fürs Planen. ขอบคุณสำหรับการวางแผน Danke fürs Putzen. ขอบคุณสำหรับการทำความสะอาด Danke fürs Mitbringen ขอบคุณที่เอามาให้ Danke fürs Mitnehmen ขอบคุณที่นำมาด้วย Danke fürs Zuschauen ขอบคุณสำหรับการติดตามชม Danke fürs Organisieren ขอบคุณสำหรับการจัดการ Danke fürs Zuhören ขอบคุณสำหรับการตั้งใจฟัง Danke fürs Kümmern ขอบคุณที่ห่วงใย Danke für den schönen Tag ขอบคุณสำหรับวันที่แสนสวยงาม Danke für den schönen Abend ขอบคุณสำหรับค่ำคืนที่แสนสวยงาม Danke für den guten Rat ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆ Danke für deinen Besuch ขอบคุณสำหรับที่แวะมาเยี่ยม Danke für den Rückruf ขอบคุณสำหรับการโทรกลับ Danke für den Tipp ขอบคุณสำหรับเคล็ดลับ Danke für Ihr Verständnis ขอบคุณที่คุณเข้าใจ Danke für die Rückmeldung ขอบคุณสำหรับการติดต่อ Danke für die Unterstützung ขอบคุณสำหรับการสนับสนุน Danke für alles, was du für mich getan hast. ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่คุณทำเพื่อฉัน Danke ขอบคุณ Danke sehr ขอบคุณมาก Danke schön ขอบคุณมาก Danke vielmals ขอบคุณมาก Vielen Dank ขอบคุณ Tausend Dank ขอบคุณมาก Ich danke meinem Bruder. ฉันขอบคุณน้องชายของฉัน Sie dankt ihrer Familie. เธอขอบคุณครอบครัวของเธอ Ihr dankt eurer Nachbarin. พวกเธอขอบคุณเพื่อนบ้านของพวกเธอ Du dankst einem Mädchen. คุณขอบคุณเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง Sie danken ihren Freunden. คุณขอบคุณเพื่อนๆของคุณ Wir danken unseren Großeltern. เราขอบคุณคุณปู่คุณย่าของเรา Ich danke dir sehr. ฉันขอบคุณมาก Ich danke dir für alles. ฉันขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง Ich danke dir von ganzem Herzen. ฉันขอขอบพระคุณคุณจากใจจริง Ich danke dir für das schöne Geschenk. ฉันขอบคุณสำหรับของขวัญอันงดงาม Ich danke dir für die schöne Zeit. ฉันขอบคุณสำหรับช่วงเวลาดีๆ Ich danke dir für den schönen Abend. ฉันขอบคุณสำหรับตอนเย็นที่สวยงาม